ปลอดภัยป.2 ปลุกเรียกป.3 ประกาศปลุกเรียกไหนลองปลุกกับคนไข้เราสิ ปลุกสิปลุกสิ ไม่ตื่นต้องประกาศประกาศว่าอะไรดี ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยทำอะไรดีนะ มีคนหมดสติช่วยโทรเบอร์ 1669แล้วเอาเครื่อง AED มาด้วยใครเอาเครื่อง ABC มา เสร็จแล้วดูซิคนไข้หายใจไหมเอามือวาง ไหนมีของใครขยับไหม ยังขยับ วิ่ง เด็กๆถ้าเราเอามือวาง แล้วคนไข้หายใจ หน้าอกหน้าท้องขยับเราปั๊มเขาไหม ปั๊มไหม ไม่ปั๊มเก่งมากอ่ะอันนี้เพื่อนวางแล้วไม่ขยับก็จะเข้าปอที่4คือ ปั๊มหัวใจทำมือยังไงเอ่ย แยกขาออกแขนตึงตั้งฉากวางส้นมือลงบนกระดูกกลางหน้าอกระหว่างหัวนม เด็กๆพี่มิวมีคำถาม ไป